ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือส
โครงการโคเงินล้านโคล้านครอบครัวเป็นนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติทำมาแล้วทำอยู่แล้วก็จะทำต่อนโยบายนี้สามารถทำให้พี่น้องคนไทยหลุดพ้นจากความยากจนและสามารถเป็นคนรวยได้ด้วยวิธีง่ายๆการเลี้ยงโคของเราเนี่ยเลี้ยงแบบคณิตศาสตร์เลี้ยงเอาจำนวนนะครับจากโคที่ทางกองทุนหมู่บ้านให้พี่น้องยืมเงินไปซื้อโคเพศเมียสองตัวปีแรกก็จะเป็นโคสี่ตัวปีที่สองกลายเป็นโคหกตัวปีที่สามเนี่ยก็จะไปกลายเป็นโคสิบตัวนะครับพี่น้องกองทุนหมู่บ้านยืมเงินไป ห้าหมื่น บาทเอาเงินมาคืนยังเหลือเงินอยู่ สองแสนห้าหมื่น นี่คือโครงการที่สามารถทำให้พี่น้องคนไทยสามารถจับเงินแสนได้ด้วยวิธีง่ายๆแต่เท่านั้นไม่พอนะครับถ้าพี่น้องอยากจับเงินล้าน เลี้ยงไปถึงหกปีจะมีโคทั้งสิ้นสี่สิบสองตัวจะเป็นเงิน หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทยันนี่คือโครงการโคเงินล้านที่ทำได้จริงโครงการนี้นะครับได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเป็นวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทโดยรัฐซับซิไดซ์ดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยสี่ปีเนี่ยเป็นเงินหกร้อยล้านบาทให้พี่น้องกองทุนหมู่บ้านนำร่องโครงการนี้แสนครอบครัวโครงการนี้ทำแล้วลองแล้วสำเร็จแล้วให้พี่น้องกองทุนหมู่บ้านเนี่ยได้ยืมเงิน ห้าหมื่น บาทไปซื้อโคเนี่ยพันครอบครัวสำเร็จทั้งพันครอบครัวยกตัวอย่างที่จังหวัดชัยนาทตำบลสะพานหินอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทตำบลที่แห้งแล้งนะครับพอมาเลี้ยงโค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตำบลนะครับก็คือ หนึ่งพัน ครอบครัวสามารถหลุดพ้นจากความยากจนไม่พอกลายเป็นตำบลที่รวยที่สุดภายในระยะเวลาสามปีทางพรรครวมไทยสร้างชาติจะทำต่อจะทำให้พี่น้องพบกับความร่ำรวยไม่ขายฝันแน่นอนครับ
ลุงตู่เบอร์ยี่สิบสองนะพ่อแม่พี่น้องเบอร์ยี่สิบสองได้ลุงตู่